สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ ก่อนที่พวกเราทุกคนจะไปฟังเรื่องราวของคนที่หวนพนัน ผมอยากให้ทุกคน ดูไลน์ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาได้แชร์ เรื่องราว ความในใจของเองเข้ามาในไลน์ของผม ก็คือหมดจากพนันนี่แหละ ทุกคนเห็นในรูปภาพไหมครับ น้องเล่นพนันวันเดียว หมด สามแสนสอง หมดเยอะไหมครับ เยอะนะ น้องคนนี้ เล่นพนันมาสี่ปี แล้วก็หวนพนันบ่อยมาก ในครั้งก่อนๆเนี่ยผมไม่เจาะลึกนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ แทงพนันบาคาร่า สี่ไม้ ไม้ละ แปดหมื่น บาท แปดสี่สามสิบสอง พอดีเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมทำ ภาพให้ทุกคนเห็นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ตามรูปภาพที่น้องส่งมาให้ผม มันง่ายมากครับเพราะแต่ละตาน้องเจอป๊อกสถานเดียวเลย น้องเล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกนะได้กำไรมา สามสี่ หมื่นละ ตอนนั้นผมไม่อยากนึกถึงนะครับ ผมจะเจาะลึกดีเทลที่มันเสียจริงๆ ทุกคนดูอาการหัวร้อนของน้องนะครับที่แทงตาแรก ย้ำก่อนนะครับว่าแต่ละตาไม่ได้แทงต่อเนื่อง น้องเป็นคนชอบแทงสองตัวตัดนะครับ ทุกคนนึกภาพออกไหม เวลาน้ำเงินออกสองตาแล้วก็ไปแดงนะครับน้องจะชอบลงอย่างนี้ แล้วผลที่มันได้รับก็คือดังในรูปภาพนะครับทุกคน เห็นไหม ผมไม่ขอพูดถึงรายละเอียดของไพ่นะครับ มันดูแย่มาก เงิน แปดหมื่น บาท ละลายไปกับแม่น้ำเลยนะครับ น้องโดนไปแปดหมื่นแล้วก็อ่ะไม่เป็นไร มันจะต้องมีสักตาแหละ ที่ต้องได้กำไรจากมันบ้าง แล้วคุณดูตาที่สองนะครับ เอ้ย เหนื่อยเนาะ โดนป๊อกอีกนะครับ อะไรมันจะกินขนาดนั้น นี่คือโดนไปแสนหกแล้วครับทุกคน แล้วน้องก็ดูเขาไพ่ต่างๆนะครับ มั่นใจ ตอนนั้นน้ำเงินน่ะ ออกตาแรกแล้วจะต้องมีตาที่สองแล้วก็คว้างไปอีกแปดหมื่นบาท เป็นยังไงบ้างครับ มันป๊อกอีกแล้ว อะไรจะป๊อกบ่อยอย่างนะครับ โอ้โห นั่นคือโดนไปสองแสนสี่แล้วน้องเริ่มเครียดนะครับ แล้วก็ทิ้งห่างพักหนึ่ง แล้วสุดท้ายด้วยการหัวร้อน อยากได้อีก แปดหมื่น บาทกลับคืนมาก็จัดไม้สุดท้าย ที่ แปดหมื่น บาท ก็คือลงน้ำเงินเหมือนเดิมแหละแต่รอดูสองตัวตัด เห็นไหมครับทุกคน ผมเองไม่อยากมองนะครับ ในไลน์ของผมเยอะมาก เจอป๊อกเก้าอีก น้องผู้หญิงคนนี้แทงสี่ไม้ ไม้ละแปดหมื่นเท่ากับสามแสนสอง เจอป๊อกเก้าทั้งสี่ตาเลย พอหมดแล้วก็ได้ทัก ไปหาแอดมิน คำตอบที่ได้รับก็เหมือนเดิม เว็บไม่มีประวัติการโกง เลือกออกผลตามระบบเกม เราได้ยินข้อความเหล่านี้บ่อยไหม บ่อย บางคนได้ยินทุกอาทิตย์ บางคนได้ยินแทบทุกวัน อย่างที่ผมเคยลงใน วิดีโอสั้น หรือในช็อต การที่เราไปสัญญาใจกับตัวเองว่าจะเลิกพนัน ไปสาบานต่างๆ หรือเข้าไปด่าเว็บพนัน มันเป็นความรู้สึกที่ประชดตัวเองในตอนนั้นนะครับ นั่นไม่ใช่วิธีเลิกพนันโดยถาวร ถ้าคุณมีเงินคุณจะต้องกลับไปเล่นใหม่ ผมพูดจริงไหม บางคนก็บอกว่าเป๊ะเลยพี่อ๊อฟ จริง ผมเก็บเรื่องราวของผม มาไว้ในใจหมดแล้ว ตัวผมเองเคยเป็นอย่างนี้แหละ เหลวแหลกเหลวไหลไม่เคยทำได้สักที พอหมดก็คิดได้ ไปสาบาน ไปบอกกับแฟนว่าเลิกแล้วไม่เอาแล้วแต่พอมีเงิน บ่อนอยู่ตรงไหนอะ ไปแม่งทั้งนั้นแหละ ไม่มีเงินก็เฉียด ถ้าเพื่อนไปเล่นก็ไปตามเขา แค่เอาหัวมุดเข้าไปก็ยังดีบางคนนะครับ ไม่มีเงินหรอก แต่ก็เข้าไปดูในเว็บพนัน อยากไปแสวงหารายได้รอจังหวะก่อนพอเงินออกมาปุ๊บรีบกินเหยื่อเลย ก็เหมือนปลานะครับที่มันอดเหยื่อมานาน นี่แหละฝากทุกคนด้วยครับยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้เรานะ น้องผู้หญิงคนนี้ มันหมดไปแล้วจะให้ทำยังไงก็ต้องยอมรับความจริง เงื่อนไขครั้งแรกก็อยู่ที่เรา ถ้าเราไม่โอนเงิน แล้วไม่ไปเล่นทุกอย่างมันก็ไม่เกิด สามแสนสองก็ยังคงอยู่ แล้วเราก็คงได้กดมาใช้แล้วก็เอามาไว้กิน แต่วันนี้มันเป็นไข่เป็ดนะครับ ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ที่คนพนันทุกคนจะต้องได้ก็คือเลขศูนย์แต่ไข่เป็ดของจริงสามารถต้มกินแล้วก็ทอดกินได้นะครับ มีราคาที่ไม่แพงนะครับไข่เป็ดของจริงเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเงินไปอุดหนุนไข่เป็ดหรือไข่ไก่มาซื้อกิน กินแล้ว มีประโยชน์กับร่างกายของเราคือเราได้อิ่ม แต่ถ้าไปเจอในเว็บพนัน มีแต่ร้องไห้เช็ดน้ำตานะครับ เพราะผมเองในตอนนั้นน่ะเป็นบ่อยมากไปอัพสมุดเมื่อไหร่ อยากจะเช็ดน้ำตานะครับเพราะเจอแต่ไข่เป็ดกับไข่ไก่ในทุกๆเดือนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็ไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งที่หวนพนัน ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่พวกเราจะไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งที่หวนพนันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้นะครับ นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะครับ ที่ผมจดเรื่องราวของ เอฟ ซี แต่ละคนที่หมดจากพนันในตอนนั้น แต่คุณเชื่อไหม สิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ยปึกหนึ่งเนี่ย หวนกลับไปเล่นพนันทั้งหมด รวมมูลค่าแล้วน่าจะเกินร้อยล้านนะครับ นี่แหละครับ ที่ผมจดไว้เพราะถ้ามีน้องคนไหนหวนพนันมาผมก็จะเรียกดูนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าสุจิปุริ วิมุตโตกถังโส ปันดิโตพเยนะครับ มันสำคัญมากและมันมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็สมุดเล่มนี้อีกนะครับ ที่บรรจุเรื่องราวของคนที่หมดเยอะๆระดับสิบล้านขึ้นไปนะครับ ผมแยกออกมาเลย และวันนี้ผมขอบอกทุกคนก่อนนะครับ มีคนที่หมดจากพนันแล้วก็ฝากเรื่องราวของเองเข้ามาในช่องของผม มีทั้งหมดยี่สิบสามคนนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วพนันที่ยึดครองจิตใจของคนเล่นพนันก็คือบาคาร่า แล้วก็มีคนหมดเยอะที่สุดถึงสี่ล้านบาทนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับ เอาอีกแล้วนะครับผม ผมพยายาม พูดเรื่องราวของ เอฟ ซี ที่หมดจากพนันคนหมดเยอะๆให้เตือนสติพวกเรานะครับ เพราะถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ยยังไงก็หมด บางคนนะครับได้ยินคำพูดของเว็บพนันน่ะ บ่อยมาก ได้ยินทุกอาทิตย์ได้ยินทุกเดือนแต่ก็ยังเล่นนะครับ พอหมดแล้วก็ไประบายอารมณ์กับเขา แน่นอนนะครับเว็บพนันน่ะเขามีการประชุมอยู่แล้ว คือเขาเล่นกับความรู้สึกของเรา ยิ่งถ้าเราร้อน เราไปด่าเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดออกไปทั้งหมดมันจะย้อนมาหาเราคืนนะครับก็คือเราจะเจ็บใจนะครับ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนั้นวินาทีนั้นเลยก็คือการยอมรับความจริงนะครับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น สมมตินะครับถ้ามันมีอยู่จริง เว็บพนันเนี่ย เขาโอนเงินมาให้เราทั้งหมด สมมติ นายโลภ กับนางโลภมาก เสียคนละหนึ่งล้านบาท เขาโอนมาให้เข้าบัญชีของเราคนละหนึ่งล้านบาท ผมถามทุกคนหน่อยคิดว่านางโลภมากกับนายโลภ จะเลิกพนันได้ไหม ทุกคนรู้คำตอบแล้วผมเองก็รู้คำตอบแล้วก็คือไม่เลิกนะครับ ยังไงก็เล่นต่อ เล่นจนกว่าตัวเองจะหมด มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้น พยายามทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ อย่าให้เงินของตัวเองมีมากกว่าศูนย์ ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ จะทรมานสาหัสขนาดไหนก็ปล่อยมันไป ผีพนันมันออกมาแล้วพฤติกรรมเรามันออกมานั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือคุณไม่ต้องหมดเงินในบัญชีไง คุณเลิกพนันวันต่อวันได้ เลิกชั่วโมงต่อชั่วโมงได้แสดงว่าคุณทำได้ แต่คุณจะทำได้กี่วันมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ผมฝากทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้นะครับ ที่เขาหวนพนันนะครับ ซึ่งประวัติของน้องก็มีอยู่ในนี้แหละ ผมต้องเอามาทำใหม่ เพราะอาจจะเป็นคนแรก ที่ถูกฉายหนังในคลิปของผมเลยนะครับ ทุกคนฟังแล้วเตือนสติแล้วดูน้องไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันเกิด ก็ต้องข่มใจตัวเองใช้การกระทำเข้าแลก แล้วเราก็จะไม่ต้องหมดแล้วก็จะไม่มีคำว่าหวน เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับอ่ะฟังไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟ ผมขอโทษนะครับพี่ ผมหวนกลับไปเล่นพนัน หลังจากเลิกพนันมาได้แล้ว ห้าเดือน สาเหตุเพราะผมกลับไปมีเงินในบัญชีครับ และคำโกหกของผมครับ ผมเริ่มหวนเดือนตุลาคม พอมีเงินเข้ามาในบัญชีก็เติมเล่นเลยครับ เติมไปครั้งแรกห้าร้อยบาทลองก่อนบวกมาเจ็ดร้อยบาทหยุดครับแล้วก็ได้ถอนเหมือนจะมีการจัดการที่ดี ถูกต้องไหมครับ และก็เล่นมาเรื่อยๆครับพอผ่านไปสองอาทิตย์ เงินเดือนผมออก เงินในบัญชีก็เยอะตามวันนั้นผมเติมเข้าไปห้าร้อยบาทกะจะเอาสองร้อยถึงสามร้อยก็พอ สรุปโดนมันกินทุกไม้ผมไม่หยุดเติมเงินเข้าไปอีก หนึ่งพัน บาท จำ ได้ว่าลงเดิมพันประมาณสิบกว่าไม้ถูกอยู่ สองสาม ไม้ ที่เหลือเสร็จมันทุกไม้หมดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนั้นคิดในใจว่าจะพอแล้ว ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะเป็นเหมือนครั้งก่อน อยู่ดีๆความคิดที่อยากจะตามทุนคืนก็มาอยู่ในหัว และแล้วก็เติม เข้าไปใหม่อีก หนึ่งพัน บาท เป็นเหมือนเดิมครับภาพสะดุดกระตุกบ่อยมากหมดไปอีก หนึ่งพัน บาท เริ่มหัวร้อนสงสัยเติมเข้าไปอีก สองพัน บาท และโดนมันกินเรื่อยๆผมยิ่งหัวร้อนก็ยิ่งหมดไว ผมคิดในใจว่าเราทำอะไรลงไปไลน์ไปหาพี่อ๊อฟดีไหม ในตอนนั้นมีความคิดแล้ว ถามว่าไลน์มาไหม ไม่ไลน์ครับ แต่แล้วผมเลือกที่จะเติมเล่นครับโอนเข้าไปเรื่อยๆรอบนี้มันหมดไวกว่ารอบแรกอีก เพราะอยากได้กลับมาคืนให้ไวที่สุด จนเงินในบัญชีที่มี หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทหมดครับ การหวนพนันของพวกเราทุกคน มันจะใจหนักมาก เพราะผีพนันต่างๆมันจะออกมากอง กันอยู่ ยิ่งถ้าเราเสียมันก็ยิ่งผลักดันให้เราสู้ต่อนะครับเตือนทุกคนเลยนะ ถ้าใครหวนระวังเป็นเหมือนน้องนะครับ พอหมดแล้วก็คิดได้นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้ทิศ ในตอนนั้นผมก็เครียดมากแต่มันมีสิ่งหนึ่งฟังดีๆนะครับ ที่ทำให้หายเครียดบ้างก็คือโรงงานของผมเขาจะหักเงินจากพนักงานเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อยู่ที่ว่าใครจะสมัครใจหรือเปล่าเขาไม่บังคับนะครับแต่ น้องคนนี้ได้เข้าร่วมโครงการของบริษัทนะครับพอครบเดือนสิบเอ็ดหรือในเดือนพฤศจิกายนเขาจะคืนให้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คือบริษัทผมให้สิบสองเดือนเต็มเลย ถือว่าเป็นโบนัสให้กับพนักงานคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทให้ ต้นเดือนด้วยครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือกำไรสองเดือนวงเล็บ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่แหละครับ ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะครับยังคิดที่จะเอาเงินเหล่านี้ ไปเล่นหรือไปใช้หนี้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากสะท้อนแล้วมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ไปกันต่อนะครับ พอเข้าเดือนพฤศจิกายนผมก็ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้ามีเงินแล้ว เงินข้าใครอย่าแตะ ตั้งใจจะเก็บเอาไว้ให้แม่โอ้โหความคิดดีมาก เอาไว้รวมกับโบนัสหรือไม่ก็ซื้อของกลับบ้านแม่ความคิดอย่างนี้มันแจ๋วจริงๆครับแต่แล้วครับพี่ออฟ ผมก็เอาไปเติมเล่นช่วงนั้นเล่นทุกวันพี่ออฟได้บ้างเสียบ้างและก็มีอยู่วันหนึ่งคือวันที่หกพฤศจิกายนผมเสียไป แปดพัน บาท เห็นไหมครับ การทำตามใจตัวเอง มันได้ผลหรือเปล่า เราเอาเงินมาจัดการด้วยตัวเองมันได้ผลหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบ ลงอะไรก็ไม่ถูกและก็ได้หยุดเล่นพอหลัง จากนั้นมาก็หมดวันละแปดร้อยบาทบ้างวันละพันบ้างจนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทที่ทางบริษัทให้มาหมดเกลี้ยงบัญชีเลยครับนี่แหละครับคือจุดสูงสุดของมัน พอหมดแล้วก็เห็นยอดเงินที่จ่ายขั้นต่ำในบัตรเครดิตยังมีอยู่นะครับ เพราะผมจ่ายเดือนละห้าร้อยกว่าบาทจ่ายมาห้าเดือนเป็นเงินเกือบ สองพัน เชื่อไหมครับพี่ออฟหมดครับ เงินในตัวของผมเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท ทุกคนครับผมถามทุกคนหน่อย ถ้าคุณเหลือเงินอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ทุกคนจะเล่นพนันไหม บางคนบอกว่าผมจะเล่นทำไมล่ะพี่ออฟ ผมไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วมันตันแล้ว โดนไป หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทแล้วพี่ออฟ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว แต่มันไม่ใช่สำหรับน้องผู้ชายคนนี้ครับ เห็นไหมถึงผมเอามาทำคลิปใหม่ ต่อเลยนะครับด้วยความคิดของผม ผมเอาเงินไปเติมตู้หนึ่งร้อยบาท ฝากไปเล่นพนัน ผมบ้ามากเลยพี่ออฟ การหวนครั้งนี้มันแย่มากครับ ผมโทรไปยืมใครก็มีแต่คนปฏิเสธ เพราะเขารู้ว่าผมเคยติดพนันมาก่อน ผมทำทุกวิถีทางแล้วตันหมดครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่เดิมครับไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง ผมมีความคิดว่าที่พี่ออฟพยายามย้ำบ่อยๆเรื่องเงินโบนัส หรือเงินฟรีที่เข้ามาในบัญชีของพวกเราต้องระวังให้ดี ซึ่งผมเตือนน้องผู้ชายคนนี้บ่อยมาก ตัวเองก็ได้เข้ามารายงานตัวในไลน์ของผมเกือบทุกวันนะครับในช่วงนั้น เห็นไหมครับ ยังพลาดเลยนะครับ ทุกคนฟังดีๆแล้วเตือนสตินะครับ ต่อเลยนะครับผมโดนคนแรกเลยครับวงเล็บคนที่หวน ผมอยากจะบอกทุกคนครับพี่ออฟพี่เขาพูดแม่นมาก พี่ออฟเคยพูดกับผมว่าถ้าเรามีเงินในบัญชียังไงก็ต้องเล่น ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ต่อจากนี้ไปผมจะให้พี่สาวของผม ก็คือคนที่เก็บเงินของน้องคนนี้ในครั้งก่อน ตัวเองอ่ะไปอ้างปัญหาร้อยแปด ว่าจะนำเงินไปใช้ตรงนั้นใช้ตรงนี้โกหกหมดทุกอย่าง สุดท้ายก็เอามาเล่นพนัน ต่อเลยนะครับ เก็บเงินไว้ให้ครับสมมติถ้าโบนัสออกมาวันโบนัสออก ผมจะเอาโทรศัพท์ไปฝาก ที่พี่สาวก่อน ทำตามที่พี่ออฟบอกให้เขาโอนเงินออกให้หมดแล้วค่อยไปเอาโทรศัพท์ครับถ้าผมไม่ทำแบบนี้เงินของผมไม่เหลือแน่ ผมขอโทษนะครับพี่ออฟขอโทษทุกคนจริงๆยอมรับความผิดของตัวเองครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเลิกไปพร้อมๆกัน นั่นแหละครับ ผมเองก็ได้สอนน้อง บอกว่าวันที่โบนัสออกมา เอาโทรศัพท์ของตัวเอง ไปให้พี่สาวเลย แล้วให้พี่สาวนะโอนเงินออกให้หมด เหลืออยู่ร้อยเดียวก็พอเองอยากเล่นเล่นเลย ตามสบายไม่มีใครว่า ให้มันจบแค่เงินหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าอะไรครับทุกคน คนเล่นพนันทุกคนน่ะมันจะรอจังหวะ รอโอกาส ถ้ามียอดเงินไหลเข้ามา ความคิดก็จะเปลี่ยน บางคนนะครับทรมานมากไม่มีเงินกินข้าวเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะ เลิกแล้วไม่เอาแล้ว แต่ถ้ามีเงินนะครับหรือได้โบนัส เปลี่ยนไปแน่นอนความทรมานมันจะหายไป บางคนนะครับกินมาม่าตลอด สามสี่ เดือน แต่พอ มีเงินโบนัสไหลเข้ามา นู่นแหละครับพิซซ่าหมูจุ่ม เจ็ดวันนี้ กินของดีตลอดเลยแถมเล่นพนันอีกรวยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหมดสุดท้ายก็ไปพึ่งมาม่าปลากระป๋องเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่ผม เอามาให้ทุกคนเห็นเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ผมเคยทำคลิปให้ด้วย แต่ผมไม่บอกว่าคลิปไหนไม่อยากให้ซ้ำเติม ให้มันจบแค่นี้ไอทิศ พี่พูดไม่ผิดจริงๆเลย ว่าเองยังไงก็ต้องเล่น และสุดท้ายก็กลับไปเล่น แล้วมีอีกหลายคนคุณดูดิ นี่คือผมไม่ทำนะ ถ้าผมทำด้วยนี่คลิปของผมจะต้องออกวันละห้าคลิปนะครับถึงมันจะหมด นี่แหละครับ สิ่งที่มันจดเนี่ย มันจะมีความหมายอย่างนี้แหละแฟนผมเขาก็ถามผมว่าจดทำไมเยอะแยะไปหมดเปลืองกระดาษ เปลืองปากกา แล้วมันก็ดูช้าด้วย นี่แหละครับคำตอบมันก็อยู่ในคลิปนี้แหละ เรียกดูได้ ไปยืมเงินพี่สาวมาสองสามหมื่น ก็ไม่มีจ่ายเขา ปล่อยเลยตามเลย ไปกู้ แอปนอกระบบมาอีกพี่สาวก็เคลียร์ให้เห็นไหมครับ ดูได้เลยเนี่ย ห้องก็โดนล็อกสามเดือน ชีวิตในปีสองห้าหกห้าเนี่ยแย่มากเลยนะครับ เอามอเตอร์ไซค์ไปเข้าเมืองไทยลิสซิ่ง ก็โดนเขาตามทวงนะครับสุดท้าย ทางบ้านก็หาเงินมาเคลียร์ให้ นั่นแหละครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ ด้วยความหวังดีจากผม ถ้าคุณไม่อยากหมดเหมือนเดิม ถ้าคุณไม่อยากกลับไปที่เดิม คุณก็จะต้องหาคนมาจัดการเรื่องเงิน อย่าทำตามใจตัวเอง แอปธนาคารกับบัญชีของเรามันเป็นเพื่อนกัน ถ้ายอดเงินใน user ของเราเป็นศูนย์ ยอดในธนาคารของเราก็เป็นศูนย์เหมือนกัน มันพร้อมผูกมิตรตลอด คุณเชื่อผมเถอะ มีหลายคนมาก มีเงินในบัญชีในครั้งก่อน ห้าหกเจ็ดล้าน ถือว่าตัวเองน่ะ รวยแล้ว มีเงินไว้กินตอนแก่แล้ว แต่พอมารู้จักพนันออนไลน์แค่สี่เดือน เกลี้ยงตับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ท้อแท้ในชีวิตเครียด ไม่อยากทำอะไร ไปหาหมอมากกว่าเจ็ดครั้งนะครับ หมอก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างผมเคยบอก อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนเราถ้าหมดจากพนันส่องกระจกดูกี่ครั้ง มันก็เจอหน้าเรานะครับ ไม่มีใครมายืนเคียงข้างเรา จับบ่าว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ปัญหาหนี้สินให้ เดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ไม่มีนะครับ แต่คนที่อยู่เคียงข้างเราก็คือคนที่เรารัก วงเล็บครอบครัวและแฟนของเรานะครับผมอยากฝากทุกคน อย่าหัวนะครับเลิกได้เลิก ลดได้ลดละได้ละนะครับสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะครับ ผมเองในฐานะคนที่เคยหมดเยอะ วันนี้เลิกพนันได้ ก็อยากจะมาแชร์เทคนิคดีๆให้ทุกคนทำตามนะครับเอาไปปรับใช้ ถ้าทุกคนทำได้หรือประสบความสำเร็จผมเองก็อวยพรให้ ให้มีอนาคตที่รุ่งเรือง แต่ถ้าใครนำไปปรับใช้แล้วยังทำไม่ได้อยู่ณตอนนี้นะ ก็เอาใจช่วยนะครับเอาใหม่เริ่มต้นใหม่มันต้องทำให้ได้ ถ้าคุณเลิกพนันวันต่อวันได้เลิกชั่วโมงต่อชั่วโมงได้นั่นคือคุณรอด คือคุณไม่ต้องหมดเงิน แต่ถ้าคุณผ่านมันไปไม่ได้ในแต่ละวัน นั่นคือคุณจบนะครับ หมดเงินแน่นอน สั้นๆง่ายๆ แต่ได้ใจความนะครับ เลิกวันต่อวันเนี่ยคือง่ายที่สุดแล้ว ได้ผลไวที่สุดแล้วนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะครับ แต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะครับ ผมฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ